สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเล่น Ultimate Football Club กันอีกรอบนะครับ หลังจากที่เราไปสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ใช่ ปั้นทีม <laughs> สร้างทีม โอเค คือเราจะบอกว่าเราอะเด็กผีนะครับ <laughs> เป็นไงครับ นักเตะของผมมีครบทุกคนแล้วเด็กผี แต่ตอนเนี้ยมันจะมี quest เขาเรียกว่าอะไรอะ quest ต้องใช้แบบพุ่งล้มถึงคุณจะได้3ดาวอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาปั้นเอ็มบัปเป้เนาะ โอเค ตอนนี้ค่าพลังคือต้องบอกนะ คือเติมนิดนึงอะ ไม่ได้เติมเยอะ เติมนิดนึง แต่เขาแต่สู้คนที่ไม่เติมไม่ได้ คือไม่เติมเนี่ย เห็นมีคนบอกว่าค่าพลังของเขา 60,000 กว่าแล้วอะ เฮ้ย คือแบบว่า โหดมาก บอกเลยว่าโหดมาก โอเค ตอนนี้เราก็จะมา เอาไงก่อนดี มาเปิดตู้กาชาก่อนดีไหม เรามีอยู่ 4,400 ดีไหม มาเปิดตู้กาชาก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ ไม่ใช่ งานเข้าแล้ว ไม่ใช่รับของ วันนี้เรารับของหรือยัง โอเครับก่อน มัวแต่ปั้นตัวไม่ได้เปิด <laughs> ไม่ได้เปิดตู้กาชานานมากอ่ะ พ่อเพชรไป เอาเพชรไปซื้อแบบซื้อ energy อ่ะ โอ้ เอาเพชรไปซื้อ energy หมด พูดตรงๆเลย อ้าวเวรแล้ว ตู้กาชาอยู่ไหนอ่ะ ร้านค้า โอ้ ลืม โอเค เปิดฟรีครั้งแรกก่อนเลยดีกว่า จิ๊กซอว์3ชิ้นนะครับ รับสมัครทั่วไปครั้งนี้ฟรีอีก ไม่แคลจิ๊กซอว์อีก1ชิ้นนะครับ เฮ้ย แต่มันไม่มีไอ้นี่แล้วว่ะ เราไม่มีไอ้นี่แล้วว่ะ แมนยู โอ้ นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว แมนยูมาแล้ว โอเค น่าจะเปิดได้ทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ จัดไป เราต้องการป็อกบา รู้สึกเราขาดใครอ่ะ เดี๋ยวนะ ลูกากูได้แล้ว มาต้าไม่มี สมอลลิงมีแล้ว โลโฮมีแล้ว แรดฟอร์ดมีแล้ว ป็อกบายังไม่มี ขาดป็อกบากับมาต้า โอเค 20 ครั้งนี้ขอป็อกบานะ จัดไป มาครับ S บวก ซันเชส คือจะบอกว่า มันมีกิจกรรมได้ซันเชสอยู่แล้วเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดู skill มัน เพราะเราต้องการ skill แนวพุ่งล้ม แล้วยังไงอ่ะ แล้วไงเปิด10ทีแล้วไงอ่ะ โอ้ยนี่ไงครับ ได้โบนัส status ด้วย เป็นไงเรามีพี่ลินการ์ดด้วย โอเค จัดไป โอ้โห สมอลลิงได้ ครบเซตเลย ครบเซตเลย ขายใครไม่ได้เลย ขายใครไม่ได้เลย โอ้โห ไบยี่มีแล้วครับ มีแล้วครับ เมื่อกี้เปิด10ครั้งรวดมันโผล่มาแบบเนี้ย เราจะเปิดทีละ เฮ้ย มันลดไป200เพชรเลยนะ เอาไงดีเนี่ย เอาไงดีเนี่ย เปิดแล้วกัน ปอกบาขอพี่เถอะนะ จัดไป ตัวอะไร ตัวอะไร A บวกไม่ใช่ โอ้โห โลโฮอีกแล้วครับ น้ำตาจะไหล ทุกรอบเลย โลโฮมาทุกรอบเลย อีกตัว ใคร โอ้ย มาติด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องใช้ ชิ้นส่วนของมันอยู่แล้ว เห็นไหม มันอะไรอ่ะ ได้40ชิ้น บวก3.5 ล้าน โอ้ แต่นี่ไม่ได้เยอะนะ มาติดเนี่ย ได้ชิ้นส่วน 160 ชิ้น บวก 15 ล้าน โอ้โห ใช้ได้ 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 โอเค ต่อไป ต่อไป เลือกฟรี โอเค พอ เขาบอกว่า เนี่ย เดี๋ยวเราต้องซื้อ Energy ซื้อไว้ก่อนเลยละกัน นี่ลืมเก็บ ก็ต้องเสียเพชรไปตามธรรมดาเนาะ อธิษฐาน1ครั้ง แกเล็ตเบลมาไหม โอ้ ไม่รู้ ไม่มา ไม่สน ตอนนี้เรามี Energy หมด 435 แล้วใช่ไหมครับ โอเค ไปอัพตัวนักเตะดีกว่า เมื่อกี้มาติดใช่ไหม เราได้มาติดมาใช่ไหม มาติด ตอนนี้ค่าพลังมาติดแค่ 4,800 นี่เราได้นี่มา ได้ชิ้นส่วนมา เราได้ชิ้นส่วนมา เตะให้หมดปราบ โอเค ใช้เงิน 16 ล้านในการอัพ โอ้โห แม่เจ้า โอเค อัพเพิ่มได้ไหม ไม่ได้แล้ว หมดแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละประเด็น แต่ยังไม่อยากอัพมาติดอ่ะ ยังไม่อยากอัพมาติดอ่ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เมื่อกี้เราได้ใครนะ โลโฮใช่ไหม โลโฮมาเพิ่ม นี่ไง ค่าประเมิน ค่าประเมินไปให้หมด ป้าบ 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 ใช้เงินอีก8ล้าน S บวกไหม นี่กลายเป็น S บวกค่าพลัง 4,300 ตรงนี้ก็เหมือนกันมันอัพได้แล้วแต่ยังเพราะมันจะเปลือง energy มาก ขออัพใครดีอะ ขออัพใครดีอะ ลูนี่เหรอ ลูนี่มันเหมือนจะอัพเต็มแล้วนะ โอ้ นี่ไง ลูนี่เรา ลูนี่นี่ มี skill นี้ นี่ skill ตั้งป้อมยิงไกล คือถ้าอยู่ในระยะนั้นอ่ะ เราสามารถใช้ skill นี้ได้เว้ย อัพซะ เอาให้เต็มซะ พี่ลูนี่กู วางบอลยาว อยู่แถบแสงตรงนั้น เราจะใช้วาง skill วางบอลยาวได้ โอเค 8,200 แล้ว พี่ลูนี่ แรดฟอร์ดไหม เอาตัวไหนดีวะเนี่ย เครียดเลย อ๋อ เราได้นี่มานี่ว่า อะไรนะ ไออเล็กซิส อเล็กซิส ไปดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อน วอลเล่เต็มข้อ โอ้ ตรงนี้ต้องอยู่แถวหน้า วอลเล่เต็มข้อต้องอยู่แถวหน้า มันไปทับกับลูนี่เราอะดิ แปรบอลเน้นๆ โอ้โห อยู่ข้างหน้าอย่างเดียวเลย ตัวนี้ไม่เลยอะ ตรงนี้แม่งทับกับลูนี่เลย เอาไว้ก่อนเลย แรดฟอร์ด ไอลินการ์ดมันมี skill อะไรบ้างวะเนี่ย ล่ามืออาชีพ เลี้ยงบอล มีพุ่งล้มหรือเปล่า อยากเอามาแทนเอ็มบัปเป้อะ skill พุ่งล้มอะ มาเซียลนี่ยังไม่มีชัวร์นะ แปรบอล เลี้ยงบอล อันนี้เอาเป็นปีกแล้วดีแล้ว ส่วนแรดฟอร์ด อันนี้ก็อัพได้แล้ว เลี้ยงบอล แปรบอล ไปอยู่ปีกซ้ายปีกขวาถูกต้องนะ แล้วลูกากูก็ยืนหน้าเป้า เอาไงดีเนี่ย เอาโลโฮแล้วกัน ปั้นโลโฮก่อนแล้วกัน ให้เพื่อนๆเห็น อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ ส่วนอันเนี้ย ด่านที่ 13/1 เรากวาดล้าง2ครั้งเลย เห็นไหมครับ แล้วมันกวาดล้างแต่ละครั้งใช้อะไรครับ ใช้ energy ครั้งละ10เห็นไหมหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต่อ10 energy มันเปลืองมาก บอกเลยว่าคนต้องเข้าทุกวันน่ะ ต้องเข้าทุกวัน ไม่เข้าทุกวันไม่ได้ เพราะไม่งั้น energy จะไม่พอในการอัพ ที่เขาบอกว่าคนเล่นฟรีเล่นได้ เพราะว่าเขาต้องหมั่นเข้าหมั่นเล่น แล้วก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เพชรมั้งสะสมเพชรไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าจะโอเคอ่ะโอเค นี่คือที่เราเล่นมาแล้วเราก็นั่นไงได้มาแล้วเลเวล33แล้ว อัพหมด เห็นไหม อัพเกรด เป็นเลเวล8แล้ว อัพเลเวล skill โอเค โอ้โห นี่มันเป็นป้องกันลูกโด่ง ไม่มีแล้ว อันนี้มันต้องใช้อะไร อันนี้มันต้องใช้แบบ ไออะไรนะ ไอ skill อะการ์ด skill อะมันถึงจะอัพได้ อันนี้โคตรหายากเลยอะโอเค ตอนนี้เราเหลือแค่ 155 energy แค่นั้นเอง โอ้โห เครียดเลย อัพเซนเตอร์บ้างดีกว่าเนาะ ว่าเซนเตอร์เราค่อนข้างที่จะอ่อน เขาเปิดมาหม่งหม่งเข้าหม่งเข้า กวาดล้าง จะกวาดล้างได้ต้องเป็น3ดาวนะ ผ่าน quest 3ดาว ด่าน3ดาวไปแล้วมันถึงจะกวาดล้างได้เนาะ หมดแล้ว นี่ไง Energy เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ก็หมดแล้ว นี่ไง ไม่เหลือแล้ว อ๋อ นี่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 มันมีการซื้อเพชรอีก4รอบ 100แล้ว 180 ทั้งหมดถ้าเรามาซื้อเพชร โอ้โห 100ประมาณ 260 เพชรอะ ใช้ด้วย ใช้ด้วย ใช้ให้หมดเลย Energy แล้วมันก็จะมีนี่อีกที่สะสมชาร์จ 56 จุด ใช้ให้หมด โอเค คือทุกคนต้องหมั่นเล่นจริงๆนะ ใครชอบเล่นเกมนี้วางแผนเนาะ สนุก สนุกมาก เราชอบมาก โอเค เดี๋ยวนะ เราไปถึงไหนแล้ว ไปยี่ อันนี้ อัพไม่ครบอ่ะ ไม่น่าจะอัพครบนะ โอเค เกมนี้ไม่ต้อง โอ้โห ต้องใช้ energy เยอะมาก โอเค ไบยี่ขึ้นเลเวล7 เลเวลโอเคเนี่ย skill เราไม่พอ skill ไม่มีป้าย skill โอเคก็มาให้เพื่อนๆดูนะ ว่าตอนนี้ตัวเราค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว โอ้เพิ่มมาเยอะเฮ้ย เมื่อกี้เราอยู่เท่าไหร่ อยู่ประมาณ 52,000 เองนี่ได้ 57,000 แล้วอ่ะเห็นป่ะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนต้องหมั่นที่จะ อัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดหมั่นที่จะเข้ามาทุกวันนะ131 131อัพตัวอะไรแรดฟอร์ดบ้างแล้วกัน โอ้ยแรดฟอร์ดเพิ่ง 5,000 กว่าเองแรดฟอร์ดมี skill วิ่งเร็วแบบโคตรเทพอะวิ่งทะลุจออะ <laughs> หมดแล้ว Energy เราหมดแล้ว โอเค ก็ เรายังไม่รู้นะว่าเราแบบต่อไปมันจะมีการเล่นกับเพื่อนได้หรือเปล่าหรือเล่นได้แล้วเรายังไม่ได้สังเกตเว้ย ฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยววันใด เด็กหงส์คนไหน อยากจะเจอกับเด็กผีอย่างเรา จัดกันมาได้นะครับแต่ไม่ได้เกลียดหงส์นะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็พอเท่านี้ อัพเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็น 57,000 ค่าพลังทีมเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมาอัพกันให้มันเยอะๆกว่านี้ นะครับโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ